ปัดแล้วนะ สวัสดีครับ ชื่อ Nitipat PADOONGCHEEP ครับ รหัสนิสิต 6410552106
สวัสดีครับ ชนาธิป ทีสมบูรณ์ รหัสนิสิต 6410551908 ครับ
ครับจะมาอธิบายข้อหนึ่งนะครับ อธิบายการใช้งานของ Arduino อันดับแรกนะครับ เราต้องโหลดโปรแกรม Arduino มาก่อน อันนี้คือโปรแกรม Arduino นะครับ หลังจากนั้นให้เปิดโปรแกรมและให้เช็คที่ To ว่าเราเชื่อมกับบอร์ดอะไร บอร์ดที่เราใช้ในวันนี้คือ Arduino Mega Omega 2560 ครับ แล้วก็ให้เช็คพอร์ตด้วยนะครับ ว่าเป็น Arduino Mega Omega 2560 หรือเปล่า หลังจากนั้นให้เอาโค้ดที่ได้จากอาจารย์ มาใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ให้ลอง verify code ดูนะครับ แล้วก็ให้ save โค้ดเก็บไว้ ครับผมหลังจากนี้จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับโค้ดนะครับ ตัวโค้ดจะมีทั้งหมด 4 ฟังก์ชัน ฟังก์ชันแรก void init LED ครับผม ฟังก์ชันนี้คือการจองหน่วยความจำนะครับ ในส่วนของ DDRA คือการให้พิน 22 ถึง 29 เป็น input หรือ output ส่งไปเป็นเลขฐาน 16 นะครับ ต่อไปฟังก์ชันที่ 2 นะครับ void output LED byte num ครับ คือการรับค่า byte โดยการให้ port A เท่ากับ num คือการกำหนดให้พิน 22 ถึง 29 เป็น output low กับ high ขึ้นกับ XOR byte ของ num และพินเป็นเลขฐาน 16 ครับ ฟังก์ชันต่อไปนะครับ ฟังก์ชันที่ 3 void setup เป็นฟังก์ชันการทำงานของบอร์ดครับ ในฟังก์ชันนี้เป็นการเรียกใช้งานของ 2 ฟังก์ชันแรกนะครับ ก็คือ init LED กับ output LED ครับ ต่อไปฟังก์ชันที่ 4 นะครับ เป็นฟังก์ชันสุดท้าย เป็นฟังก์ชัน void loop ครับ เป็นฟังก์ชันที่ทำให้บอร์ดทำงานไปเรื่อยๆ เริ่มจากการกำหนดให้ตัวแปรมีค่าเป็นไบต์ชื่อ i ครับ และให้ i เท่ากับ 0 จากนั้นให้ทำการ while loop นะครับ จาก loop ค่าแรกที่ได้จะเท่ากับ 0 และจะบวก 1 ไปเรื่อยๆ มี delay เท่ากับ 100 ครับ แล้วก็หลังจากที่เรา verify code นะครับ เพื่อเช็คว่าโค้ดใช้ได้หรือไม่ ให้ทำการอัปโหลด แล้วต่อไปจะเป็นส่วนของอุปกรณ์นะครับ อันนี้คือหน้าตาของอุปกรณ์ หลังจากที่ verify code
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายข้อ 2 นะครับ โดยใช้โปรแกรม Microchip Studio ครับ ให้เราเลือก New Project นะครับ แล้วเราจะทำการเลือก Mega 2560 เพราะว่าเพื่อให้เป็นเวอร์ชันเดียวกันกับตัวบอร์ดนะครับ จากนั้นเลือก Tool แล้วก็ External Tool ครับ ให้ตั้งชื่อครับ แล้วก็โค้ดไว้ที่ตัว Command อันแรกครับ แล้วโค้ดที่ 2 ตรง Argument ครับ จากนั้นลองกด Build แล้วกด Build Solution ครับ นี่จะเป็น Output ที่ได้นะของตัวโปรแกรมนะครับ เมื่อกด Build Solution ออกมาแล้วจะได้ภาพต่างๆนี้นะครับ ในส่วนของโปรแกรมจะมี 3 ส่วนหลักๆ เป็นส่วนของ Start นะครับ เป็นส่วนของ Set LED แล้วก็ส่วนที่ 2 เป็นส่วน Output ครับ และส่วนสุดท้ายเป็น Delay ขอบคุณครับ